สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ แม่กลอง นะครับกำลังจะไปสำรวจตลาดแม่กลอง ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เมืองสมุทรสงคราม นะครับ ไปดูบรรยากาศเมืองสมุทรสงครามน้ำเลย เนอะน้ำไหลออกไปทางด้านนู้นนะฮะ แม่น้ำแม่กลองอะเนาะคงเป็นซอยย่อยลงมา ผ่านตลาด อันนี้สะพาน น้ำน่าจะไหลไปทางฟอกโน้น นะฮะตรงนี้เป็น สามแยกหรือสี่แยกเนี่ยนะ ทางมาลายนู่นวัดอะไรสวยจังแม่วิหาร พระพุทธมงคล วิมลสิริประธานพร สวยนะครับ สวยมากนี่เรา กำลังจะเดินเข้าพื้นที่ตลาด คุณแม่สนใจอะไรครับมีทุเรียนด้วย ทุเรียนแม่ลำไย อะไรนะลืมชื่อแล้ว ขนมเบื้องสูตรโบราณ นะฮะขนมเบื้องสูตรโบราณ ว้าวว้าวเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่
ห่อ25
อ๋อ25 บาทโอ้น่าสนใจอันนี้เครื่อง อันนี้เขาเรียกหน้าอะไรนะ
มะพร้าวหน้า มะพร้าว
หน้ามะพร้าวแล้วนี่น้ำอะไรนะ
น้ำมัน
น้ำมันอ๋อนี่ตัวปรุงรสเขาเรียกน้ำอะไรครับ
น้ำส้มน้ำอาจารย์
น้ำอาจารย์ อ๋อนะครับอาจารย์ นะฮะสี่แยกเนาะตรงนี้ ชุมชนตลาดเทศบาลเมืองสมุทรสงครามตรงนี้ก็เป็นสี่แยก นะฮะ ชุมชนตลาดนะครับ แม่กลองขนมจีน เลยนะ200มะยงชิดนมปูเรือสายน้ำผึ้ง เนี่ยกล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมตลาดกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ยแม่ อันนี้ปลาทู ทอด มี ออกซอยนี้ใช่ไหมที่เขาบอกว่ามีข้าวแกงอะไรล่ะ ดูที่มีปลาหมึกไหม โอ้เขาเข้าคิวกันเลยเนาะ ดูสิเขามีอะไรน่าสนใจ
มีหมึกหวานไหมคะ คะหมึกหวานไม่มีค่ะ
โอ้ไม่มี จริงหมึกหวานเนี่ยหาทานยาก ต้องไปอยู่ <coughs> ต้องไปทางใต้ นะหมึกหวานนี่ทางใต้เนี่ย รสชาติจัดจ้านอร่อยมากหมึกหวาน นะมาคิดว่าจะมี ไม่มีนะ อยู่ ของเยอะเลย นี่ไงคุณแม่ดูหน่อยสิ
ไหนคะโล350
โลละ
โลราคา350
เหรอ
เท่าไหร่ดีคะ
โทษเถอะนี่ปลาอะไร
เอาครึ่งโลอันนั้นหัวอ่อน
นี่ปลาอะไรนะ
สีกุลบางคนก็เรียกหัวอ่อน
อ๋อเหรออย่างเดียวกันไหมเนี่ย
อันนั้นปลาทูหวาน
อ๋อปลาทู ไม่ใช่สีกุล
ปลาทู อันนั้นสีกุล
เหรอ
อันนี้แผงเท่าไหร่
จ้ะ
อันไอ้อยากเป็นแผ่นกับอันนี้อันไหนดีกว่า
อ๋ออันนี้ก็อร่อย
ถ้าเป็นแผ่นล่ะ
เป็นแผ่นไม่มีค่ะ ลอน
อันนี้อะไรกระบอก
เรา
อ๋อของคุณเราโอ้โหเอ้ยกระบอกนู่นกระบอกเหรอ
อันนี้ประจวด
อ๋อประจวด
เท่าไหร่คะ
จ๋า
ประจวด
105 บาท เอ้ย205 บาท
205 บาทแล้วไอ้นี่ขายไง
ครึ่งโล120
เหรอ เอาขอครึ่งโลเนี่ย
อันนั้นเท่าไหร่205 บาท
จ้า
ในหนึ่งอย่าง เขาเรียกปลาอะไรนะลืมแล้ว
ทู
ริวกิว
อันนั้นรีกิว
อันนี้ปลาทูแร่อ๋อยี่
อันนี้ปลาทู
อันนี้ก่อน
นะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
120
อ๋อยี่ อย่าง
มาบอกเขาถือเองพ่อ
ขอบคุณจ้ะ
สวยอ่ะ แม่ถือไปแล้ว ได้ริวกิวกับปลาทูแร่ หวาน นะครับ ตลาดอ๋อนี่หอยขม ดูน่าทานดี ไปตามสบายเลย ตรงนู้นก่อนเหรออ้าวได้ นี่ อ๋อนี่ขายไง
กล่องละ100ค่ะ
กล่องละอ๋อนี่ใช่ไหม
ค่ะชุดละ 100ค่ะ
กล่องกี่ตัว
สามตัวค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะเป็นปลาตัวใหญ่ค่ะ
อ๋อใบใหญ่อ๋อ
จ้า
อ๋อเหมือนกันเลยนะปลาทูแรก ทูแรกก็120ปลาทูแดดเดียวเนาะเขาเรียกแดดเดียวเหรอปลาทูแรก ปลาทูหวาน เหมือนกันไหมเนี่ย
หวานขนาดเดียวจ้าอันนี้หวานแน่จะเป็นหวาน
อ๋อ อ๋อนั่นแดดเดียวหวาน
จ้าครึ่งโล
แดดเดียวครับ ตูมเชื่อมหลากหลายจริงๆนะ ที่เนี่ยกับข้าวหลากหลาย นี่เลยอุดมสมบูรณ์อ๋อนี่ปลากิมอันนี้ขายไงปลากิม10 บาทใช่ไหม โอ้ท่าทางจะอร่อย10 บาทไม่แพงนะดอนเมือง15 บาท บางที่ขาย25 บาท โอ้โหดร้ายมาหาอุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋อนี่ไงวัดเจดเท่าไหร่อะเจดขายไง
ชุดละ70
อ๋อชุดละ70วัดเจด โอเคน่าสนใจ เนาะถ้าข้าววัดเจด ของ มหาชัยเนี่ย
เอาแน่พ่อเอาไหม
โอ้แม่สนใจก็เอาเลยข้าวแช่
ชุดเดียว
อ๋อ ข้าวแช่เท่าไหร่20เหรอ
อันนี้อะไรอะคะ ตับปลาทูค่ะ นะตับปลาทู
ไส้มันใช่ไหม
ไส้มัน
ไส้ปลาทู
ปลามันชอบไหมเนี่ย
เขาแยกมาต่างหากเนาะ แยกมาขายต่างหาก โอ้ข้าวตู หาทานยากนะ จะบอกให้ หลากหลาย โอ้สับปะรด กวน กล้วยตากสับปะรดกวนกับกล้วยตาก นี่อะไรคุณแม่สนใจเหรอ
อันเดียวพอ
เหรอ อ่ะเท่าไหร่โอ้แล้วนี่ขายไง
อันนั้น60
อ๋อชุดละ60โอ้น่าสนใจแล้วเนี่ยเหมือนกัน60
อันนั้น70มะม่วงกวน
อ๋อนี่อันนี้70อันนี้60เห็นไหมฮะ มะม่วงนี่นะ70
มะม่วงกวนค่ะอันนี้ครึ่งโล70ชิมก่อนได้อะ
กล้วยนี่นะ 60น้ำหนักเท่าไหร่ไม่รู้
ครึ่งโลค่ะ
อ๋อครึ่งโลอันนี้ก็ครึ่งโลเหมือนกัน
ใช่จ้ะ
อ๋อครึ่งโล60กับ 70นะครับนี่ไง
เหมือนกันไหมรสชาติสองตัวเหมือนกันอันนี้ตัวเดียว
อันนี้หอยอะไรนะ
อันนี้เป็นหอยหลอดทอดค่ะ
หอยหลอดทอด หอยหลอดหอยหลอด เยอะเลยขายไงไม่รู้พอมีหอยพิมพ์ทอด
อันนี้เป็นหอยพิมพ์ค่ะ
หอยพิมพ์ หอยหลอดหอยพิมพ์แล้วขายไงอ่ะ
อันนี้ขีดละ80ค่ะ2ขีด150 บาทจ้ะ
แล้วอันนี้
อันนี้ขีดละ160ค่ะ
โอ้อันนี้ยากนิดหนึ่ง
เป็นหอยพิมพ์ค่ะ
เหรอ
อันนี้ก็หอยพิมพ์ใช่ไหมใช่ค่ะ
อันนี้หอยพิมพ์ทอด
อันนั้นหอยพิมพ์ยังไม่ทอด ตัวนั้นจะยังไม่ทอดค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อรู้ไม่ได้ทอดอันนี้ก็ทอดแล้วนะ
อืม
เราสนใจนะอันนี้หอยหลอด เดี๋ยวเขาเดินต่อได้ไหม มีความหลากหลายของสินค้าโทษนะนี่อะไร
ละมุดทะเลจ้า
อ๋อ เขาเรียกเซียนท้อใช่ไหม เซียนท้อทำอะไรได้บ้างเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็เอาไปกินนะสุก
สุกๆโอ้ ปอกแล้วก็ ทานได้เลย อร่อยไหม
มันอร่อย
อ๋อมันมีหวานไหม มีหวานหวานมัน โอ้โหเซียนท้อแล้วนี่ขายไง ขายอย่างไร
ขายอย่างไรอ๋อ
กิโลเท่าไหร่
โลละ80
โอ้หลายโอ้โลละ80
25 บาท
อ๋อถ้าเป็นจานก็ถ้าจานก็จาน 25
ลองสักจาน
นี่ก็กล้วย มีมันญี่ปุ่น มีกล้วย นะเขาที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่ง เซียนทอ ตอนนี้เขาออกลูกแล้ว เขากำลังจะสุกอ่ะ นะเราซื้อไปเราก็ มันจะซ้ำ ไว้รอที่บ้านสุก นะค่อยมาดูอันนี้ขายไง
อ๋อ35 3 โล 100ค่ะ
ใบเดียว 100 2 ใบ180
35
อ๋อชิ้นละ35ได้โลหนึ่งไหมเนี่ย
ได้ค่ะ
35 บาท
จ้ะ
อ๋อแล้วเมี่ยงเนี่ย
เนี่ย20จ้ะ
อ๋อเมี่ยง20โอเคนะครับ น้ำตาลปี๊บ นะฮะชุดละ35 บาทปากคลอง บางสะบูนแหลมเปียบ32 บาท อันนี้เขาก็ บวกค่าขนส่งไปหน่อยนึง นะ ก็เป็นขาย35สำรวจตลาดกันนะครับ เดี๋ยวรอดูป้า
จ้าไข่ต้มไหมคะ
นี่ขนมจีน
ต้มจ้ะ
คุณแม่สนใจขนมจีน
ให้เธอแหละ
อ๋อเหรอโอ้ขนมจีน
อันนี้เด็กๆไม่มาขาย
น้ำพริก
เออเจ้าน่ะ
โอ้สาวน้ำ นึก
นึกไม่ออก
ไม่ออก มีซาวน้ำกับขนมจีน ครับโอเคเขาได้แล้ว จีนแล้วก็ กินซาวน้ำก็เป็นบรรยากาศ
ปลาน้ำ
โอ้ ใสอร่อยอ่ะนะมีคนซื้อเยอะเลยทำไม่ทันเลย
จ้าข้าวหมูทอด
อร่อยใช่ไหมเจ้านี้
เจ้านี้ตั้งแต่แม่ยันลูกอ่ะ
เอาเหรอ
เมื่อก่อนแม่เขา
อ๋อเหรอ
กินตั้งแต่แม่สู่ลูกเลย
โอ้
ใครเป็นคนทำแม่หรือหนู
แสดงว่า อร่อยแน่ฝีมือเป็นเลิศ ทำไม่ทันเลย
ขายดีทำไหมคะ
ทำไม่ทันเลยว้าวอยู่เบาว้าวอยู่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาด นะชุมชนตลาดน่าจะเป็นตลาดแม่กลองอะนะ
จะกินซาวน้ำต้องมา
อ่าฮะ อ๋อเขาจองไว้ก่อนแล้ว
ของเราสิ
เราซอยขับรถก่อน
จ้า
นะครับเทียนขอเดินสำรวจนิดก่อนระหว่างนั้น คุณแม่รออยู่ นะครับไม่มีอะไรผู้
โรตีกรอบเจ้านั้นนะของ
ทับทิม ถุง
ขายอยู่วางหลังอร่อยที่เจ้าเดียวไม่
โอ้ถุงละ20 นี่ไส้กล้วย
อร่อยมาก ของดีของเด่น
ไส้ของดีของเด่น มัดละ12นะครับ โน่นข้างหน้าดูมีอะไรอีกมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว ความหลากหลาย เข้ามา20อันนี้กล้วยชื่อม โอ้ขายไงกล้วยชื่อม
มีชุดละ20 30 40 ค่ะ
อ๋อ
เอาแบบไหนดี
มี 20 20 30ใส่กล่อง30ดีกว่ามั้งใส่กล่องนี้40ทำซะสวยเลย
กล่องไหนคะ
อันไหนสวยๆรถไฟมาตอนไหน
กล่อง
รถไฟมาตอนไหน
แม่รถไฟมากี่โมงนะ11 โมง
อ๋อ11 โมง 11นะครับ11 โมงรถไฟก็จะมา11 โมงนะนั่นสถานีเขาอยู่ข้างหน้าเรานั่น
มาดูรถไฟเหรอคะ
นะสถานีรถไฟมา11 โมงอ่ะ อีก1 ชั่วโมงตอนนี้10 โมงเศษนิดหน่อย ของขายข้างริมทางรถไฟ เห็นไหมเนี่ยเพียบเลย สุดยอดเลยลึกไปนู่นเลย ก็เป็นสถานีแม่กลอง นะรถไฟก็จะมาจอดตรงเนี้ย นะสถานีเนี้ย นะฮะนี่คือบรรยากาศสถานี นะครับเห็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวไปดูสิคุณแม่ได้ของตามต้องการแล้วยัง นู่นคุณแม่อยู่นู่น <laughs> ซื้อมาแล้ว
นี่กล่องเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้30
ไม่เอา40เลยเยอะ
ฮะ อ้าวบอกน้องเองงั้นนะเพิ่มเงินอีก
ก็เปลี่ยนเป็นกล่อง40ได้ไหม
ได้ค่ะ
เขาอยากได้40อีก
คนที่เท่าไหร่อ่ะ
10 บาท
โอเค
10 บาทสำเร็จแล้ว
เออมันเต็ม
ค่ะ
ค่ะ
ดี